เฮ้ยเธอ เห็นผู้ชายถือกีตาร์มาทางนี้ปะ
ไม่เห็นค่ะ
ไปไหนของมันวะ
นี่คน ขอบใจมากเลยนะ ที่ทำเป็น บอกว่ามองไม่เห็นนะ
ฉันมองไม่เห็นจริงๆ
ขอบคุณมากนะ
ถึงฉันจะตาบอดอะ แต่ฉันก็ไม่ได้หูหนวกนะคะ
<laughs> ผมแค่ อยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณอะ
ฉันไม่ต้องการเพื่อนค่ะ
แต่ผมต้องการ
ก่อนเคยสงสัยอะไรคือความพิเศษ ที่ฉันได้เคยสัมผัส ไออุ่นที่เกิดในใจมันมาตอนไหนไม่รู้ตัว ต้องกอดความเหงามันเธอนั้นอยู่แสนไกล แต่ต่อให้เธอจะอยู่หนใด สายตาที่บอกว่ารักมันยังคงตรึงในหัวใจ
ทำอะไรคะ
เปล่านะ ผมไม่ได้จะล่วงเกินคุณซะหน่อย ผมแค่ หยิบใบไม้ออกจากผมคุณอะ นี่ไงใบไม้
ทำไมหน้ามันคุ้นๆวะ เฮ้ย หยุดนะเว้ย
เฮ้ย คุณไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังหนีด้วยเฮ้ย
มานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปก่อนระวังหิน
งั้นกูถือว่าเนี่ยเป็นดอกเบี้ยแล้วกัน
เขาไม่ตามมาแล้วมั้งคุณ ไปได้แล้ว ทำไมต้องหนีเขาด้วยอ่ะไปทำอะไรมาไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
คือว่าพ่อผมเป็นหนี้นะ แล้วตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว พวกทวงหนี้ก็เลยมาตามทวงหนี้ที่ผม แต่ผมว่าต่อจากนี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะ เมื่อกี้พวกเขาเอากีตาร์เครื่องมือทำมาหากินของผม น่าจะเอาไปขายเราไปใช้หนี้แล้วล่ะ ตอนเด็กๆผมเคยฝันนะ ว่าโตขึ้น ผมจะเป็นนักร้องนักดนตรี ที่ร่ำรวย แต่ตอนนี้ก็คงรวยแล้วล่ะ รวยแต่เขือ
ฮะ อะไรคือรวยแต่เขือคะ
อ๋อ ผมขอโทษ ผมเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไปอ่ะอย่าใส่ใจเลยนะขอโทษ
เมยลูก ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร แล้วเมื่อกี้พูดอะไร จะมาหลอกลูกสาวฉันหรือเปล่าเนี่ย
เขาเป็นเพื่อนหนูค่ะแม่
สวัสดีครับแม่งั้นผมขอตัวก่อนนะ
เมย ต่อไปอ่ะไม่ต้องไปติดต่อมันแล้วนะ มันอ่ะมันหลอกลูกแน่ๆเลย เมื่อกี้ที่มันพูดอ่ะแม่ได้ยินหมดเลย
แม่คะแต่หนูว่าเขาเป็นคนดีนะคะแม่
แม่สั่งแกก็ต้องทำตาม
เมย
ฉันให้
จะดีเหรอ
หายไปไหนมา
ก็ แม่ของคุณ
ฉันคิดถึงเสียงของนายนะ ฉันชอบเวลาที่นายร้องเพลงอ่ะ แค่ฉันได้ยินเสียง ฉันก็รู้ว่านายมีความสุขมากเวลาที่ได้ร้องอ่ะ ที่จริงแล้วอ่ะ ความสุขสิ่งเดียวที่ฉันมี ก็คือนายนะ ฉันสัมผัสได้ โดยที่ ไม่ต้องมองเห็นอ่ะ
ฉันขอถามเธอจริงๆนะ เธอคิดยังไงกับฉันเหรอ
แม็ก ฉันจะได้ไปผ่าตัดตาที่ต่างประเทศนะ ถ้าเรารู้สึกเหมือนกัน นายรอฉันได้ไหมอ่ะ รอวันที่ฉันกลับมา แล้วเรามาแต่งงานกันนะ
ได้สิ แน็กจะรอเมยนะ
แต่ต่อให้เธอจะอยู่หนใด สายตาที่บอกว่ารักมันยังคงตรึงในหัวใจ แค่อยากให้สัมผัสอยากให้เธอรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไรแค่ลองเปิดหัวใจ แค่หันมามองข้างในสายตา
ระหว่างที่ผมรอคุณนะ ผมจะแต่งเพลงของเรา ให้จบนะ
ฉันอยากได้ยินคุณร้องเพลงอีกอ่ะ ช่วยเล่นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ
เมย ต่อไปอ่ะไม่ต้องไปติดต่อมันแล้วนะ มันอ่ะมันหลอกลูกแน่ๆเลย เมื่อกี้ที่มันพูดอ่ะแม่ได้ยินหมดเลย
ฉันให้
จะดีเหรอ
ที่จริงแล้วอ่ะ ความสุขสิ่งเดียวที่ฉันมี ก็คือนายนะ ฉันสัมผัสได้ โดยที่ ไม่ต้องมองเห็นนะ ถ้าเรารู้สึกเหมือนกัน นายรอฉันได้ไหมอ่ะ รอวันที่ฉันกลับมา แล้วเรามาแต่งงานกันนะ
ในใจฉันเจ็บ ในใจฉันปวด เจ็บปวดรวดร้าวกับความรักที่เธอทำไว้อีกนานเท่าไหร่ กว่าความเจ็บนี้จะหายไป ตัวฉันต้องเสียใจอีกนานไหม ไม่รู้นานเท่าไหร่
เป็นไง ร้านสวยไหม
ก็สวยใช้ได้เลยนะ
อาหารก็อร่อยนะจ๊ะ
อืม
เลือกร้านได้ดีเหมือนกันเนี่ย โอเค
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็ตอนนี้ เป็นร้อย
สวัสดีครับทุกคน
เงียบสิ ร้องเขาจะมาร้องเพลงเนี่ย
เพลงนี้นะครับ
เงียบสิ
เป็นเพลงที่ผมแต่ง เอาไว้ให้คนที่ผมรัก
ขอแต่งงานไป
รักตั้งแต่แรกพบ ความรู้สึกทุกอย่างมันชัดเจน แม้ว่าเธอคนนั้นจะมองไม่เห็นก็ตาม แต่ผมก็มอบความรักให้เธอ ผ่านหัวใจ ถ้าเกิดว่าเธออยู่ตรงนี้ ผมอยากจะบอกเธอนะครับ ว่าผมรักเธอมาก งั้นผมขอมอบเพลงนี้ ให้เป็นของขวัญวันแต่งงานนะครับ ยินดีด้วยนะ
แค่ อยากให้สัมผัสอยากให้เธอรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไรแค่ลองเปิด หัวใจ แค่หันมามองข้างในสายตาแค่เพียงสบตาเธอก็ชัดเจนที่รู้สึกนั่นคือรักแท้ฉันสัมผัสที่หัวใจก็รู้ว่าใครไม่อาจจะมาเทียบเธอแค่นาทีที่เธออยู่แสนไกลเธอรู้ไหมว่าใจฉันเหงาถ้าเธออยู่ ไกล จากกระซิบเบาๆว่าฉันนั้นโคตรรักเธอ เรามองสายตาก็ trust ไปให้เธอรู้สึกให้กับมันสัญญาจากนี้เธอจะเป็นที่หนึ่ง ทุกลมหายใจจากนี้จะมีแค่เธอแค่อยากให้สัมผัสอยากให้เธอรู้ว่ารักแท้
แน็กเหรอ
ผมยินดีด้วยนะ
ยังไงอะ
ได้พ่อมึงสิ ไม่เข้าครึ่งนิ้วเลย
แต่ ที่สั่งทำมาก็น่าจะพอดีกับนิ้วเชอแตมได้นะ
ถ้ามันไม่พอดีนะเชอเต็มปฏิเสธมึงแน่
ต้องได้แหละ
ไปเข้าไปในร้าน ฉันคิดถึงคุณมากเลยนะ
ผมก็โคตรคิดถึงคุณเลย
เพียงสบตาเธอก็ชัดเจนที่รู้สึกนั่นคือรักเธอฉันสัมผัสที่หัวใจก็รู้ว่าใครไม่อาจจะมาเทียบเธอแค่นาทีที่เธออยู่แสนไกลเธอรู้ไหมว่าใจฉันเหงาถ้าเธออยู่
ผมแต่งเพลงจบแล้วนะ เพราะไหม แล้ว ที่คุณเคยให้สัญญาไว้กับผม ว่าถ้าเกิดว่าคุณกลับมามองเห็นแล้วเนี่ย คุณจะแต่งงานกับผม คุณยังจะแต่งงานกับผมอยู่ไหม
แต่งสิคะ
คุณอย่ามามองหน้าฉันแบบนี้นะ ฉันไม่รู้จักเขาเลยเขาเป็นใครก็ไม่รู้
แล้วมันยังไงอะคุณผมกะจะเซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงานนะผมอุตส่าห์ให้เมย์มาช่วยซ้อมด้วยไล่บ้านนั้นมันบอกรักคุณได้ไงอะ
คุณแต่ฉันไม่รู้จักเขาจริงๆนะคุณต้องเชื่อฉันนะ
เฮ้ย
คุณ ฉันไม่รู้จักเขาเป็นใครก็ไม่รู้
ก็มาบอกรักคุณมันร้องเพลงด้วยเมื่อกี้ก็เห็นน่ะ
เขาเซอร์ไพรส์กว่า
เพื่อนตัวดีของคุณนั่นแหละ เห็นไหมแอบซุ่มก็ไม่บอก
แต่งงานกันนะ
คุณก็หูเบา
โอ้ย
<laughs>